สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านการสนทนาเบาๆ ว่าโดยธรรมะ ปัญญา และการมองเห็นสิ่งที่เป็นจริง เหมือนใบไม้ในกำมือที่แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ จากป่าใหญ่ แต่หากพิจารณาให้ดี ก็อาจพาเราไปสู่ความเข้าใจทั้งป่าได้ ในซีรีส์นี้ อี พี ที่ สาม รู้ทันขันธ์ห้า เราจะชวนกันสำรวจสิ่งที่เรามีอยู่ตลอดเวลา แต่แทบไม่เคยรู้จักมันจริงๆ ขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ คือโครงสร้างพื้นฐานของการมีชีวิต และถ้าเรารู้จักขันธ์ห้าอย่างลึกซึ้ง เราจะเข้าใจความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ และเห็นทางคลายมันลงได้อย่างอ่อนโยน รายการนี้ตั้งใจจะนำเสนอธรรมะอย่างเรียบง่าย เป็นกันเอง โดยอิงจากพระอภิธรรมและคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้เราได้กลับมารู้แจ้งจิต เข้าใจตัวเราเองในทุกขณะ ผ่านการมองเห็นขันธ์ที่กำลังแสดงตัวอยู่ในชีวิตจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ ที่จะพาคุณเดินทางภายใน อย่างสงบ และตื่นรู้ไปด้วยกัน ครับ
สุขก็มาไว ทุกข์ก็ไม่อยู่นาน อารมณ์ทั้งหลายก็แค่เวทนาผ่านมา เหมือนแขกที่แวะเยี่ยมแล้วก็จากไป สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่รายการใบไม้ในกำมือ วันนี้เรามาต่อกันในตอนที่สองของชุด รู้ทันขันธ์ห้า และขันธ์ที่เราจะชวนคุยวันนี้ เป็นสิ่งที่อยู่กับเราทุกวินาที โดยเฉพาะในใจเราเอง คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ตื่นมาเช้านี้อารมณ์ดีดี สดใส แต่พอเลื่อนโทรศัพท์ดูคอมเมนต์แค่สองบรรทัด ห่วยแตก ไม่เห็นดีตรงไหน ใจที่สดใสเมื่อกี้ก็กลายเป็นเมฆฝนในพริบตา หรือบางครั้งกำลังกินข้าวเงียบๆอยู่ดีๆ ก็มีใครส่งข้อความมาว่า คิดถึงนะ อยู่ดีๆ ใจก็พองโตเฉยเลย ทั้งหมดนั้นเรียกว่า เวทนา เวทนาแปลง่ายๆว่า ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรือความเฉยๆ ทั้งหมดนี้คือเวทนา เวทนาไม่ใช่อารมณ์ใหญ่ๆ อย่างโกรธ เกลียด รัก หลง แต่มันคือรสชาติของความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ทันที เบาๆ แค่ว่าดี ไม่ดี หรือกลางๆ เช่น กินของอร่อย ก็สุขเวทนา เจ็บเข่า ก็ทุกเวทนา เดินซื้อของเฉยๆ ไม่รู้สึกอะไร ก็อุเบกขาเวทนา ในทางพุทธ เวทนาแบ่งออกเป็นสามแบบหลักๆ คือ สุขเวทนา ความรู้สึกสบาย พึงพอใจ ทุกขเวทนา ความไม่สบาย เจ็บ ไม่พอใจ อุเบกขาเวทนา ความรู้สึกกลางๆ ไม่เอ็นเอียงไปสุขหรือทุกข์ ลองย้อนดูวันของคุณ ตื่นเช้ามาได้กลิ่นกาแฟหอม สุขเวทนา แต่นาฬิกาปลุกดังเกินไป ทุกขเวทนา นั่งกินข้าวแบบไม่ได้คิดอะไร อุเบกขาเวทนา ออกจากบ้าน เจอรถติด เสียงแตรดังลั่น ทุกเวทนา ถึงออฟฟิศมีขนมวางรออยู่ สุขเวทนา นั่งประชุมยาว อุเบกขาเวทนาอีกที เห็นไหมครับ มันวนแบบนี้ทั้งวัน และบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวทนาไหนเกิดขึ้นบ้าง เวทนาเกิดจากผัสสะ แปลว่าการกระทบ เมื่ออายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ กระทบกับสิ่งภายนอก เช่น แสง สี เสียง กลิ่น ใจเราก็เกิดการรับรู้ และเวทนาก็ผุดขึ้นมาทันที เช่นตาเห็นแสงแดดสวย ใจสดชื่น สุขเวทนา หูได้ยินเสียงคนด่า หัวร้อนทันที ทุกเวทนา เดินเฉยๆไม่มีอะไรมากระทบ อุเบกขาเวทนาอีกที เห็นไหมครับ มันวนแบบนี้ทั้งวัน และบางที เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเวทนาไหนเกิดขึ้นบ้าง เวทนาไม่เที่ยงเลยครับ สุขก็มาสั้นๆ ทุกข์ก็ไม่ได้อยู่นาน เฉยๆ ก็เปลี่ยนได้ถ้ามีอะไรมากระทบใหม่ มันเหมือนแขกที่แวะมาทักทาย จะดีจะร้าย สุดท้ายก็ไปอยู่ดี เราอาจรู้สึกดีตอนฟังเพลงโปรด แต่พอเพลงจบ ความรู้สึกนั้นก็จางไป เรารู้สึกหงุดหงิดตอนรถติด แต่พอถึงบ้าน เปิดแอร์เย็นๆ ใจก็สงบลงแล้ว นี่คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง และเวทนาคือขันธ์ที่แสดงเรื่องนี้ได้ชัดมาก ได้ข้อความจากคนที่แอบชอบ ก็ยิ้มไม่หุบ สุขเวทนา เจอเพื่อนพูดจาแย่ๆใส่ หัวร้อน ทุกเวทนา ฟังเสียงฝนตกตอนกลางคืน สงบ เฉยๆ อุเบกขาเวทนา หรืออาจจะเป็นกำลังกินชาบูอร่อยมาก สุขเวทนา แต่พอรู้ว่าลืมกระเป๋าตังค์ทุกเวทนา กลับบ้าน นั่งรถเงียบๆ อุเบกขาเวทนา แค่ไม่กี่นาที เวทนาเปลี่ยนวนครบเลยครับ อย่างแรกคือ แค่รู้ทันเวทนา รู้ว่า อ้อ ตอนนี้ใจเรากำลังรู้สึกดีอยู่ หรือตอนนี้เรากำลังหงุดหงิด แค่นี้ก็ช่วยให้เราหยุดการไหลตามเวทนาได้มากแล้ว พระพุทธเจ้าท่านให้แนวทางว่า ให้ดูเวทนาแบบผู้รู้ ไม่ใช่ผู้หลง สุขก็ดู ทุกข์ก็ดู เฉยๆก็ดู ไม่ต้องตัด ไม่ต้องยึด เพียงแค่รู้ทัน แล้วปล่อยให้มันผ่านไปเอง เคยไหมครับ แค่หายใจเข้า ลึกๆ นับ หนึ่งถึงห้า แล้วผ่อนออกช้าๆ เวทนาหนักๆ ก็เบาลงทันที ลองทำดูนะครับ เวลาหงุดหงิดกับบางอย่าง เช่น โดนตำหนิ ก่อนจะตอบโต้ ลองหายใจ แล้วคิดว่า นี่แค่ทุกเวทนาที่กำลังมา เดี๋ยวมันก็ไป หรือเวลาฟินกับอะไรสุดๆ เช่น คำชม ลองยิ้ม แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ดีจังเลย แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ใช่เพื่อลดความสุขนะครับ แต่เพื่อเตือนใจว่าชีวิตยังมีเปลี่ยนอีกเยอะ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไง ดีใจไหม ผ่อนคลาย กังวล หรือเฉยเฉย ลองหยุดเงียบๆสักสามนาที นั่งนิ่งๆ แล้วถามใจว่า ตอนนี้คือเวทนาแบบไหน สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ จากนั้นรออีกสักสองนาที แล้วถามอีกครั้งว่า ตอนนี้เปลี่ยนไปไหม คุณอาจจะพบว่ามันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เวทนาเหมือนเงา เราวิ่ง มันวิ่ง เราหยุด มันหยุด แต่ถ้ารู้ว่ามันคือเงา เราก็ไม่ต้องกลัวมันอีก อารมณ์ทั้งหลายก็เช่นกัน มันแค่เวทนาที่มาเยือนแล้วก็จากไป เราไม่จำเป็นต้องยึดมันไว้ ไม่เป็นสุขหรือทุกข์ แค่เรียนรู้และอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ตอนหน้าเราจะไปต่อกับขันธ์ที่สาม สัญญา สมองที่ชอบจำแล้วเพี้ยนเป็นประจำ แล้วพบกันในตอนต่อไปของรายการใบไม้ในกำมือ ขอให้คุณมีเวทนาดีๆ แบบรู้ทันทั้งวัน สวัสดีครับ